สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทัศนีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลาน คลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ ที่ว่าเพราะเหตุใดนะคะ คือบางคนนะคะ ก็เหมือนเราเลยนะคะ ที่ต้องทำมาหากินอยู่ในยุคที่ลำบากแบบนี้ เป็นยุคเห็นยุคทุพพิฆภัยที่แบบข้าวยากหมากแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเขาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัตินะคะ เราก็ทำนะคะ แต่ทำไมอ่ะเขาอะรอด แต่ทีนี้ความรอดของเราอ่ะมันดูเหมือนมาช้า หรือบางทีแบบไม่มีซะจนเราก็รู้สึกท้อใจเหมือนกันนะคะ ว่าเราก็ไม่ใช่ไม่เพียรพยายามนะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือจริงๆแล้วเนี่ยการสั่งสมของบุญกุศลเนี่ย เราจะมองแค่ภาพที่เรามองเห็นในชาตินี้ไม่ได้นะคะ คือบางคนสะสมบุญกุศลมามาก เขาไม่ต้องมาทำอย่างเราด้วยซ้ำนะคะ ที่เขาอาจจะยังนอนสบายอยู่บนกองเงินกองทอง อันนั้นคือแบบทานบารมีดีจริงๆนะคะ แต่อย่างคนที่โอเคยังต้องทำมาหากิน อยู่นะคะ แต่ว่ารอดนะคะ รอดพ้นจากการเนี่ยพยายามจับในบุญกุศลไว้ ไอ้ตัวเราก็พยายามเหมือนกัน จิตนึกคิดที่แบบเปรียบเทียบหรืออะไร เราก็พยายามดูเหมือนกัน เราก็พยายามดูแลจิตใจเพื่อไม่ลดทอนบารมีของเราให้มันน้อยลงไปกว่านี้ แต่ว่าในบางครั้งมันก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะท้ออะไรแบบเนี้ย นะคะคือจริงๆเนี่ยก็มันก็คือสมมุติว่าอันนี้คือคนที่ทำทานมาตลอดทั้งชาตินี่เขาอาจจะสบายทั้งหมด แล้วบางคนก็คือทำทานมาอาจจะประมาณแค่นี้นะคะ และอีกครึ่งนึงเนี่ยอาจจะต้องมาขึ้นอยู่กับบุญกุศลเก่าใหม่ที่มาทำในชาตินี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้รอดไปเป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คืออาจจะทำมาเท่านี้นะคะ เนี่ยทำมาแบบว่าเศษ1/4เลยนะ หรือเศษ2/4เศษ2/4มันคือครึ่งนึงนี่นะ1/4อย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เขาเรียกว่า มันยากหน่อยนะคะ ในการที่จะทั้งอดทนมันก็ต้องแบบได้บารมีอดทน ได้บารมีที่แบบว่ามีความบีบคั้นน่ะ ให้ทุกข์ให้ทรมาน หรือให้ได้รับความลำบากมากกว่านะคะ อันนี้มันคือเรื่องบุญกุศลทั้งนั้นเลย นะคะ แล้วเราก็ต้องพยายามนะคะ ก็อย่าปล่อยมือจากบุญกุศลที่เรากำลังสร้างอยู่ เพราะไม่งั้นมันอาจจะหล่นลงไปเหลือแบบเป็นคนที่แย่กว่าเรา อันเนี้ยไปเลยก็ได้ แล้วก็อย่าไปท้อนะคะ แล้วมันก็เราก็ต้องคิดนะว่าทุกอย่างมันเหตุมันเกิดดับนะคะ แล้วทุกๆอย่างเนี่ยเหตุปัจจัยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ บางทีแล้ววันพรุ่งนี้ระบบนี้นะคะ ระบบที่ว่า นานๆทีกว่าจะรอด ขึ้นมาสักยอดนึง อาจจะถูกเปลี่ยนพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เราอาจบารมีของเราอาจจะเต็มนะคะ เราอาจจะขยับขึ้นมาเป็นรอดทุกวันรอดทุกวันรอดทุกวัน ถึงแม้ว่ายังเหนื่อย ถึงแม้ว่ายังหยุดพักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นระบบนั้นก็ได้นะคะ ความมั่นคงมันจะมีค่อยๆยิ่งๆขึ้นไป แต่ว่าจิตใจเรานะสำคัญมากนะคะ จิตใจคือหนึ่งอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปอิจฉานะคะ ถ้าเกิดมีขึ้นมาเมื่อไหร่รู้ทันนะคะ กำหนดรู้อิจฉาหนอเปรียบเทียบหนออย่างเงี้ยไปนะคะ แล้วก็สองก็คืออย่าปล่อยมือจากทุกๆอย่างที่เรากำลังอบรมภาวนาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเมื่อท้อปุ๊บ เมื่อคิดไปในทางมิจฉาทิฏฐิปุ๊บว่าบุญไม่ช่วย อันเนี้ยไม่ช่วย อันเนี้ยคือความคิดในเชิงมิจฉาทิฏฐิ นะคะ เราก็ พยายามนะสลัดเอ้ยนี่แค่คิดนี่หว่าความคิดเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่าไปจมอยู่กับความคิดอย่าไปเชื่อความคิดอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปเอ้ยฉันเราคิดร้ายอะไรเงี้ยอย่าไปจมอย่าไปไหลกับความคิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องปลุกสติขึ้นมาให้ตื่นนะคะอย่าไปไหลรวมกับมันไป มันหลอกเรานะคะมันหลอกเราให้ท้อมันหลอกเราให้คิดอย่างนี้มันหลอกเราให้เชื่อว่าเราคิดอย่างนี้ต่างๆนานานะมันเป็นกิเลสอะนะคะ เรารู้ทันปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆสลัดคืนสลัดคืนสลัดคืนมาอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วตรงเนี้ยมันจะปูทางให้เราเป็นเส้นทางใหม่นะคะ พี่มิ้นเชื่อว่ามันจะดีนะคะมันจะดีขึ้น ของพี่มิ้นเองก็ขยับมาอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> ขยับจากไม่มีต้นทุนหรอกเราไม่มีกองเงินกองทองอะไรสบายแล้วจากนั้นก็คือโอ้นานๆทีกว่ายอดจะมาช่วยเราแล้วก็จะมีช่วงที่รอและทุกข์ใจถูกบีบคั้นนานนะคะเมื่อประมาณสักปีสัก 5-6 ปีก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ปฏิบัติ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 โดยที่ปล่อยมือจากการที่ปฏิบัติอย่างนี้เพื่อที่จะหวังผลอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราปล่อยความคาดหวังเราปล่อยการอธิษฐานเราปล่อยหมดเลยไม่ผูกพันไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะเพื่อไม่รักษาอัตตาแต่เราจะปฏิบัติเพื่อทำลายอัตตาอย่างเงี้ยมันก็ กลายเป็นมันก็เหตุปัจจัยมันก็ส่งผลไปในทางที่ดีแล้วก็มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นกำลังใจหวังว่าจะเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับคนที่เพียรภาวนาแล้วก็หวังที่จะพึ่งในอำนาจบุญกุศลหวังที่จะพึ่งในอำนาจของธรรมะจัดสรรนะคะบุญเป็นพลังพิเศษนะคะอย่าดูถูกบุญอย่าดูถูกปัญญานะคะบุญในช่วงเนี้ยทำบุญที่จิตให้มากๆนะคะทำบุญที่จิตก็คือการภาวนาเนี่ยแหละนะคะแล้วบุญยังไงก็ต้องมาช่วยเราต้องเชื่อมั่นในพระพุทธองค์ต้องเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้รอดจากทุกภัยทุกพิฆภัยทุกโรคระบาดข้าวยากหมากแพงแล้วก็ภัยจากมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายนะคะขอให้รอดพ้นนะคะโดยเร็วโดยง่ายโดยพลันเทินนะคะสวัสดีค่ะ